นี่นี่บ่แม่นนี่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 งามเด้ไปปลาเต้นก่อนคนปลาไปเบิ่งปลาอ้อหลายที่สุดทุกคนมาเบิ่ง
โฮมกันบ่เอามาให้ยายมาไหม
อ้าทุกคน เอาไปกระปูก็กำลังสุก แต่ว่าหันมาเบิ่งกุ้งตัวนี้ป๊าดผดเบิดเบิดเบิด บ่ถึง
เอาไปกินคือกัน
สบายดีพี่น้องมาแข่งกุ้งนำกันทุกคนมื้อนี้นะมาแข่งกุ้งห้วย เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันทุกคนมื้อนั้นนะเขาบอกเกาะไปแข่งนะเพิ่นแบ่งให้น้อยหนึ่งนะติดใจเพราะว่ากุ้งห้วยนะสีแดงๆเลยทุกคนเอาไปขัวกินแซ่บกว่ากุ้งน้ำนองบ้านเฮาไปมาลุ้นนำกันพี่น้องไปปะกินกินปะเอาเร็วเร็วทีมงานสิ
ลงมาเลย
วิ่งกันลงมา
อยากกินเล็กน้อย
บรรยากาศเป็นตาอยู่กว่าอยู่เฮือนอีกเนาะอยู่เฮือนนะฮ้อนอยู่พี่นะเย็น <laughs> มันตกลงน้องแล้วไปงมวันนะเด้อเอ้ย
ตรงไหนเนี่ย
เออว่ะว้ายมันดังแกกเลยไปบ่ได้พี่น้อง แบบว่ามันเขาเจ้าเฮ็ดแต่ยามหน้านะแต่ว่าไม้ยังแหน่นอยู่แต่เราบ่ไว้ใจไปไปแข่งกุ้ง
มาไปไปที่นี่ค่ะ
อืม
จะชิลงเลยบ่
อ้าน้ำเลิกกว่านี้เนาะปลาคือสิหลาย
อ๋อ อีกหน่อยลงบ่ได้แล้ว
ปลาคือสิหลายจับขาอันนี้คือน้ำหวยเนาะมันสิขุ่นในจักหน่อยเพราะว่าเขาเจ้ามาสอนก่อนแล้วนะเดี๋ยวสิลองเบิ่ง
ไปไหม ไปไหม
แข่งกุ้งพี่น้องมาแข่งกุ้งตาฝนว่ะ
อืม
สิถืออยู่บ่นี่เขาบ่ได้พาแข่งเขาให้เพิ่นบ่แข่งอุ้ยยังบ่ทันละมีซ้ำอุ้ยบ่มีจักโต
มาจะเสียไม่ใช่
ทุกคนได้กุ้งตัวหนึ่งตั้งว่าตัวหนึ่งพู้
ไม่ต้องยกผ้ามาหันลายอยู่
เอาแย่งเลยเนาะ
มันจะต้องสอนว่า
เอาแย่งสอนเขาเจ้าเฮ็ดมามื้อนั้นได้บักหลายหนึ่งเดี๋ยวสิสอนเบิ่งก่อนเนาะทุกคน
อืมเดี๋ยวดู
โอ้ต้องเหมาะกับแยงเด้อ
อืมแต่มันมี
เนาะ
พอกับลูกก็เห็นที่ปกติมันเกิดโคตรโคตรไปทำไมใบตองก็หลายหลาย
เดี๋ยวมันก็พอมีของบ่หลาย
ย่อเอาตามภาษาเขาสอนให้
ก็ได้ปลายาวนี่จังหวะมันออกหรือเปล่าจ๊ะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องอ่ากุ้งปลาไปแล้วจ้ะนี่ปลาเนี่ยปลาพันไปใส่ปลาพันปลาพันอ้าปลาพันเฮียอู้เดี๋ยวปลาตัวบักงามหนึ่งเฮียเขาเอิ้นว่าปลาพันปลาพันน่ะเด้นี่นี่โมเมนต์นี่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 เห็นบ่นี่ทุกคนนี่งามเด้อ๋อบักลายนี่หอมเจ็บแอวพี่น้องเอ้ยเจ็บแอวปวดเยอะสวิงกับเจ้าผู้ใหญ่น่ะถึงจัก
คือที่มัน
ตักตามแคมเพราะว่ากุ้งมันงอมมันเด้
โอ้ยสายทางใจ
อืมบักลายเลยนี่ตัวใหญ่มันมันมีง่ามมันมีกล้ามเด้นี่ทุกคนอ้ายไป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 
เอาไงไปเบิดละ
ไปไปเลย
กุ้งห้วยนะบ่กุ้งหนอง มันเต้นไปไวๆเลย
มันเต้นเก่งเนาะถ้ามันอยู่ไกลน้ำดีดดองแล้วไปเนาะ
ตัวบักใหญ่นี่กำลังสิเก็บมาดีดลงหนองซ้ำ
อ่ะนี่นี่ใหญ่กว่าหมูนี่ทุกคนกุ้งแม่น้ำแหกุ้งหวยตัวดำๆนั่นนี่เนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวหลัดสิแข่งก่อนเนาะมาเบิ่งนำกันว่าสิได้หลายส่ำมีเบิดทุกอย่างมีทั้งกุ้งทั้งกระปูทั้งปลา
กุ้งปูปลาหอย
น้ำก็เย็นเนาะ
บ่อยากแส่กันได้เลยนะ
เด้ทุกคนบ่อนนี้มีอะไรบอกมาหอยเขาก็จนคมกองทุกคนอ่ะนี่เห็นบ่ปลาก็มีทุกคนอันนี้กุ้ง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 ธรรมชาติบ่ได้ปล่อย เป็นกุ้งห้วยตัวเพิ่นก็สิงามน้ำใสกับกุ้งใสน้ำใบตองลายกับกุ้งออกสีดำๆแต่ว่ากุ้งห้วยนี่มันสิแซ่บกว่ากุ้งน้ำหนองลัดว่าได้เพราะว่าเนื้อมันสิแน่นแล้วก็นัวกว่าเนี่ยทุกคนหมักหอยก็มีปลาก็มีขนาดจะเป็นปลาดอกงิ้วเนาะอันนี้เป็นแมงเหนียวแต่เบิดทุกอย่างนะพี่น้อง
แมงละงำแมงละงำก็หลายตัวได้เก็บ ปลาปลาซิวนะทุกคน ปลาอยู่นี่
ลายหรือโดดดงโดดดงคือได้เซน
ปลามันเนี่ยลอยยำยากอยู่
ปลาเนี่ยมันขุ่นเนาะมันอยู่น้ำข้นเลยแบบ
ไปทางนั้น
มันโดดดงโดดดงเลย
นี่คือการใบตองหลายๆ
นักแล้วเบิร์ดเขาสิออกก่อน
เอามาทางพี่สิเก็บนะอยู่
นี่ปลา
เด่นปลาเนี่ย
ดูว่าสิลองสอนแหงก่อนบ่
หมักหอยนะมีแต่หน่วยใหญ่ กุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่
อืมกุ้งลายเลย ลายได้มีกุ้งได้แล้วนี่
หลายบ่
อืม เก็บก่อนทุกคน
ปลาใหญ่กว่าถูก ปลากุ้ง ปลาปลา ว้าว ลงไปลงไป ไล่กุ้งออกก่อน ไล่กุ้ง ไปปลาเต้นกับหุ้ยไหม อ้าอยากเบิ่งเด็กก็สิหลายเนาะ โอ้ยอยากเบิ่งน้ำเด้
เก็บอยู่โฮมเด้อ
จังหวัดอะไร ฮะ
ว่าว่าสอนแหงแล้วเก็บอยู่โฮมพี่เด้อ
ไหน
โฮมอยู่ข้างพี่ก็ได้ เอาจะได้นั่งเก็บเหิงเด้ บ่คือสวิง
น้องเฮาก็ยังได้หลายมันนี่ หนักป่า
กันยัง
ปลาทุกคน ตอนนั้นถือกลายวันนี้นะ สำสิเก็บ
หากตอนสวยนะถือได้ได้เก็บตอนอาหารก็ยังไม่เบิดอยู่
ยังสั่นนี่ล่ะ
อ้าวหอยใหญ่ก็มี
หอยยังเนี่ย
จัก
เชอรี่บ่
หอยใหญ่ก็ได้
<laughs>
เด่นนะเห็นบ่
พอ
สะบ่ได้สะมาเต้นลงน้ำเบิด
เนาะต้องเก็บเท่าที่เพิ่นเห็น
เฮิงก็ยังได้ซิเห็นซิ
อืมกุ้งใหญ่นี่ทุกคน โอ้ยแต่ปลาซิว
ที่เป็น
บ่คือคือบ่คือคิดซ้ำบ่
อ๋อ ไปกว่าสอนจะวิ่งแต่พอได้
อืม
เก็บง่ายเนาะ
กุ้งก็ถือมันจะตัวใหญ่
กุ้งก็ถือจัก
เนี่ยให้เขาเก็บมาได้นี่
หากจักปลาอิหยังเป็นแดงๆเด่น
ปันปันแบบนี้ ป้าทุกคนเลยนะ ทำสิเก็บ
ใช่คือกันเด้อ
เนี่ยกระต่ายแล้วมา
อ่ะ
น้ำ
คือสวนเป็นลายกว่าเนาะ
มันกว้างกว่าเด้
แต่คุณเสียออกเลย
แล้วว่าเบิดเบิดไว้ไปจังเนาะสอนบัตรแรกก็ถือบัตรสองบัตรสามบ่ถือไปจ้ะ
เขาบ่ได้เอาอันแยงมาสอนบ่ได้เขาเอาสวิงมาสอนหลายกว่า
เอาแน่ เพราะว่าอันสวิงน่ะมันกวาดได้ในใบไม้ได้กุ้งมันอยู่ในใบไม้
แม่น กุ้งมันสิอยู่ตามพื้นใบตองอะทุกคนใบตองหลายเลยแต่ว่าเขากวาดขึ้นหลายแล้วพี่น้องเอ้ย
คัน คันเฮาบ่กวนอันนี้น่ะบ่ถือดอกสอนใหญ่ๆ
แม่นคันมาแบบน้ำนิ่งๆนะ
คันมาเลยอันใหญ่ๆสอนโลดน่ะบ่ได้
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินหาหยังก็ได้หาจักจั่นก็ได้หาสอนก็ได้คันดุหากะพอได้อยู่ได้กินเนาะทุกคนแต่ละมื้อคันบ่ได้หากะคือนอนเว้นไป <laughs> เอาเมื่อไปเกาะกุ้งนั่น อ๋อหลายที่สุดทุกคนมาเบิ่ง
โฮมกันบ่เอามาให้ยายมาไหม
ตักเอารถใหม่ ตักไหม
ครับอีหยังดำๆ
มันบ่ได้มีขี้อะไร
นี่นะ
เออ
เมา
อืมเต้นออกไปเลย
มีแต่กุ้งสดๆเลย
เอาสดๆจากสวน <laughs> สดๆจากน้อง
อุ้ย
เราสิเซตกหัว
มันมีกันมันห้อยเนาะ นี่ทุกคน มาดู ว้าวงามเลยได้เป็นกระต่าย ว้าว
มีไอก็เลยขี้คร้าน
บ่เป็นหยังแล้วเอาขี้เหนียวใส่กับบ่แม่นกระต่ายเอ้ยแม่ บ่ได้ไป
ป้าหาทองโฮมนะ
อ่ะเข้าเลย
มาเอ้ย
<laughs> สบายดีมากเลย หอบสุดท้ายทุกคน ไหลปลายเขาก่อน สอนนะมันง่ายกว่าอันแข่งพี่น้องมันยากอย่างเดียวแข่งนะมันเจ็บแอวพอจนง
อหย่างวะ
อย่อโตขึ้นน้ำหลัง
นี่มันมีตีนหักเดียวนะดิ
เฮากวนมันนะนะ เลาะพี่ กาแฟเก็บจนมืออัน มือซ่าเบิดพุ่นแหละ ปะสวิงแล้วพี่น้องได้แย่งแล้ว มันถือกหลายกว่าสวิงอยู่
ไลฟ์ค่ะ
เลย ขาวหง นั่งมาอยู่สิลม เนี่ยปลาออกแล้ว จะได้ออกกระปล่อย ป้า ใช่ค่ะ
ค้างอยู่
ป้า
ยังถืออยู่เนาะ
มันมาแต่ใส่บ่มันบ่ได้เบิดบ่ ว้าวสิโต
ปลาเขาส่งมา
มีกระยะอยู่แล้ว
ขอดิ
<laughs> ปลาเขาสุก ยังกระเวงอยู่จิไปแล้วนี่
โอ้ แต่อยู่พี่มันมีปลาหนาม
มากอกเน่า โยคือหลายเลยอันนี้
ยังว่ามีปลาดุก
พวกนี้นะสอนบัดเดียวก็พอกิน
กบ ฉันเฮากรอบอันนี้เขาจะบ่แน่มึงนะเฮา
ก่อนก่อนหลอดสัน
สิเมื่อสิเมื่อบาดได้ให้กระเต็กถือเนาะ
สิเมื่อแล้วบัดนี้นะพ่อ
เต้นเด้งเด้ง
เกาะบอลไหม
อืมมีแต่อันนี้อย่างนั้นเราว่าแบบเขาเลือก
อ๋อเดี๋ยวบักลายตัวนี้มันสิขวมเลยมันสิขวมกุ้งเนี่ย
เอา
โอ้ยพี่น้องสะออนเด้มีแต่ปลางามๆอ๋อกุ้งแข็งนะงามกว่ากุ้งอันสอนเด้อพี่น้อง อันนี้ของเฮาแข็งเจ้าแปรเพิ่นคัดแล้วคักแน่เด้ อ๋อทุกคนเอาไปเฮ็ดหยังกินนี่พี่น้องเฮาก้อยแล้วเด้ งามมะลิกุ้งกับกุ้งดำ ของนางใหม่ก็ได้หลายอยู่เด้เนาะ มันหักแต่ว่ามักหอยอยากทับกุ้งเพิ่น
จำเพิ่นเถอะ กุ้ง
งามเลยทุกคนเบิ่งแหน่
กับชิง
สวยทุกคนหลังจากเก็บกุ้งแล้วเราสิไปขัวกุ้งกันเนาะขัวแล้วก็ก้อยมื้อนี้มาเฮ็ดเมนูอยู่ป่าเลยทุกคนหลายบ่พี่น้อง บ่คิดว่าสิได้หลายเนาะทั้งๆที่แข่งเทื่อละ อ้าหมดเลย เอาอย่าพาโดดไปค่ะ
รอ
หมอแห้ง น้ำเย็นดิพี่น้องเลย <laughs> คักอีหลี
โดนลูกบอกเสียสายยังเลยนะ
น้ำห้วยไง ผมเข้าโดด พาโดดกันให้อลัง น้องนุ่งก็อยากโดดลง มันบ่อยากเลือกติบ่เหยื่อบ่มีติบ่กุ้งสดๆเลย กุ้งอย่างเดียวเลยพี่น้องไอ้ต่อยเลย
ผู้ใดมักกินกุ้งเต้นก็ จัดได้เลย
เอาใส่เอาเอาใส่ล่างใส่สวิงนี่บ่ให้เอาสวิงงุ้มกระตา
เออเดี๋ยวไป
ก็เดี๋ยวเอามาล้างเออก็เดี๋ยวเอามาใส่อัน
อ่ะไปล้าง
นี้
ไปหมอ เอามาล้างน้ำ น้ำก็เป็นไงทุกคนบรรยากาศก็ดีดี
ลงบ่
บ่ลงก็ได้จุ่มเอา
ลงเลยตัว
งามมาเลยเนาะกุ้งนะ
พูดทางคนหนักใส่
อืม ไป ให้เบิ่งหลายเทื่อแล้วเด้อพี่น้องสะออนกุ้งหลาย
ตั้งบ้าน
โอ้ได้พักกระโดนเฉย
ได้พักหน่อยก่อนเนี่ย
จับที่แม่ใหม่สั่งกันในสาย
เอาบอกกินนะ
จับที่ได้
ยังเขียดธรรมดายัง
ไม่คือที่เอสเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาบ่วงมานำอยู่บ่ได้เนาะ ย่านกุ้งมันเต้นไปพี่น้องหมอมันหน่อยโพด
เขาแปลงกายเราบ่มีใครเห็นนะ
แล้วก็บ่มีผู้อยากเห็นอีกบ่
ข้าวสิขัวแล้วก็เอาไปก่อยทุกคน ใส่เกลือกับแป้งนัวทุกคน กุ้งจะบ่เต้นไปบ่เนี่ย อืมโอเค
ว้าว ว้าวติด
เอาอ่อนหมอเอากระตกเอ้ยบ่วงอะไรวะ ถ้วยบอกผิดว่าความสดนะไปเบิด เบิด
เอาอยู่ที่ห้อง
มันสุกไวทุกคนกุ้งนะ ฮะมีดมีดเลย
เออ
ป้า
ไม่เห็ดไม่เสียบให้แน่
งาม สุดยอดเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวขาเบิ่งแบบมันสุกเนาะเดี๋ยวเราจะไปเอาไม้ไผ่มาเสียบอันกุ้งก่อน นะแค่ทุกคนเราจะเอาไปเสียบกระปูกับกุ้งเนาะ
ต้องเสียบกระปู
ปิกนิกคักอีหลีเนาะมื้อนี้นะ ไปพอละ สุกแล้วไปตักทุกคน ผ่านไปประมาณบ่ฮอดดอกห้านาทีฮอดแล้วเนาะ อ้อเป็นตากินเลยแปะแดงจะไหว
ตัวอันเป็นกุ้งงามนะมันอัน
งามเลย
แดง
อืม
กุ้งตัวสอนตัวมันอัน
อือหือรสชาติเนี่ยกุ้งอยู่หนองน่ะบ่แซ่บเท่ากุ้งอยู่ห้วย อืม
อันนั้นใบมัน
นัว แซ่บทุกคนเดี๋ยวสิปิ้งตัวนี้
ใบมัน ไม่ได้
ว่าไก่จะกับไหมมันเลยไก่จะกับไหมเลย
ฮะ นี่บ่
เออ
โอ้
อืมกุ้งนะ
เอาลงอีก เอาลง
เพิ่งเพิ่งผ้าหมอแหละแซ่บกระดอนี่นะโอ้ย
สีน้ำเงิน
กุ้งกำลังสุกแล้วทุกคนกระปูก็กำลังสุก แต่ว่าหันมาเบิ่งกุ้งตัวนี้ป๊าดพดบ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 ดอาถือศีลแห้งมานำทุกคนยันบ่ได้กินข้าวกับหยังยันบ่ได้นะแต่ว่าขาดบ่ถึงพี่น้องเอ้ยขาดสูงโพดไปสุกแล้ว
ไม่แล้วไม่แล้ว
อันนี้ปรุงได้เลยอันนี้เออคือว่าแล้วไก่สินหลอดพี่เนาะสุกแล้วทุกคนเดี๋ยวจะให้ซอแปรปรุงกันเนาะมีฮู้บ่เออ
งูกระสอดเขาก็บ่ได้ซอยยังได้
เอามันจะถ่ายอย่างคือจะถ่ายเลย
อืม เหลืองงามเลยเนาะ
เบิ่งสิบ สิบ
ไปกิน
ชิมเบิ่งดู
จิ้มตัวแดงๆเนาะ
อืม
แดงงามเลยจะคล้ายๆคือสีจะคล้ายๆคือกุ้งมังกรเนาะ
อืมแม่นน้องกุ้งมังกรมันมีงามได้
แดงๆอืมเด้
คือชิมหลายแล้วเนาะ
อืมบ่นี่ เอฟ ซี เบิ่ง
เอ้าบ่หยอกซื่อๆเด้อกินรส
มันได้มัน
เบิ่ง
อืมนี่คือกุ้งมังกร
เป็นหยังเฮิง
งามเลยสีแดงใจวายกินเบิ่ง
เขาทำบริษัทงานเนาะ
ชิ้นมันหวานเด้
บ่จะซื้อเป็นมื้อเดียวมันบ่ได้
อื มหวานกว่ากุ้ง
แซ่บไหม
มันมันกับมันกดตุก
ในหนองบ้านเฮา
อืมแซ่บคือสีเลย
อืม
ครับก้อยคือสีครับอืม
เรื่องนี้
ตับมักม่วงกันทุกคน ใส่มักม่วงคือเก่าพี่น้อง มันบ่มีสม มือหลัดเปื้อนข้าวคั่วจูยเสียงหยังบ่
อืมดีจริง
เสียงงัวบ่
เอาไปเบิ่งรถดูอืมเขาต่อนก
เขาตอนกบ่
ก็ย่าง
คันคนย่างแล้วลัดเว้าว่าเสียงงัวคันเพิ่นได้ยินก็ขอโทษเด้อหมาติแหละหมามันหลงเจ้าของก็สิก้อยกันทุกคนข้าวคั่วกับมักพริกลัดปนกันมาแล้ว
ยังบ่
ตามด้วยมะม่วงกับผักหัวหอมเนาะ
อยู่เหมือนกินอยู่
เป็นหยังเป็นบังคลามบ่
ไม่ได้ถือน้ำปลามาทุกคน
เป็นหยังยามแลงเขาสิบ่เฮ็ดข้าวหลาม
ยามแลงเขาเศร้าอยาก
บ่มีเสียง
ดื้อน่ะได้บ่
ยามแลง
เขาเจ้ากันยังขายอยู่เด้บังกะลาม
เขาเฮ็ดยามข้าวมา
กะล้นทุกคน คนละเรื่องแล้วเว้าเรื่องบังกะลามบังกะ เป็นตาแซ่บไปลีเนาะน้ำใส่
อืมไปสิถอกลง
เออ อันนี้ไอ้นางแม่เพิ่น บ่ถึง
เอาไปกินคือกัน
ว้า ว้าผักเลยพี่น้อง
เอาไปทาง
นี่เขาเอิ้นบ่เอิ้นบ่สนนั่งกินเลย
โอ้ยอีตนมาหน่อยนะมันยานตกกันนะ <laughs> ไต่ไว้ไต่ไว้ <coughs> โอ้ย
ตีนมันบ่คืออันนั้นเนาะ
ตีนมันมันเป็นเล็บยุ้มไว้ดีไปวิทย์แล้ว <laughs>
กุ้งแดงขึ้น
กินจีกุ้งกันพี่น้อง ครับ
ฮ้อนๆ
อืม
ไปถ่ายให้แล้วบ่ถูกใจ
อืม โอเค อ่ะทุกคนลุยบัดนี้
หิวเลย
ตั้งไหนกินแล้ว
กินข้าวเด้อพี่น้อง
กินข้าวแล้วทุกคน
หิวมาแต่เหิงเติบแล้วหักบ่กล้าอันปากดัง
ยันข้าวบ่ให้กินน้ำ
ฮะ
ยันข้าวบ่ให้กินน้ำ
ย่านย่านพวกเขาสอนกุ้งหิวนำ
อืมนี่ทุกคนมีแต่กุ้งเลยเมนูมื้อนี้
สง
เอาเข้ามาไหม
สงสัยเขาเฮ็ดสูตรกินข้าวแซ่บเนาะ
ว้าว
อื
กินแล้ว
ม แซ่บเลย
แบบเนาะ
อืม
ถือแต่บ่วงกับอันหมอมา แต่ว่ามันอยากจางหน่อยหนึ่งบ่รู้ว่าแซ่บบ่
ก็โดนสองต้นสองสี
อืม มีข้าวกับพี่
อืมเพื่อเขาเฮ็ดกินแซ่บทุกคน
ก็แนมอย่ายืมไป
อืม
ว่ายามเห็ดกินแล้วเอ้ยมาให้กิน
นึ่งข้าวให้กินหน่อยเด้อ
ผักกระโดนสีขาวเนี่ยมันสิบ่ฝาดกันสีแดงสีฝาดกับสีขาว นี่ทุกคน
อืม
เห็นแล้วพี่น้องอยากน้ำอีกแล้วมากินข้าวปลาทุกคน มายำได้กับหมาน
หาหยังกับมันเนาะ
อืมอืม ต่างกับแมงจักจั่น <laughs> อืมเป็นผักสองผาเนาะ
สอบผ่านมุ้ยครับ
อืม
น่ายามพ้นยังหายากแล้วเนาะ
อืม มาเด้อพี่น้อง กินข้าวปลาแล้วก็อาบน้ำ
บ่สอนรู้บ่
เพิ่นน่ะบ่นั่งที่ดินลืมว่าอยู่ในร้องแห่งกำนักของที่ดิน
<laughs> มุมเนาะฝรั่ง บ่บ่แม่นเขาวัด
อืม
อ้าว
บ่เขาบ่อิ่ม
มันมีใบไม้ มันบ่มีใบไม้
นั่งกระเป๋ามันนี่เกาะจ้ะ
มีกระเป๋าบ่
อือฮึ ครับมันมีกับมีกระโป
นั่ง นั่งแล้ว
เดี๋ยว
แล้วผมบักแม่มีกระโปรง
อันท้องอันนี้ใช่หลายๆกว่าอันกระเป๋าแบรนด์เนมอีกเลย มันกว้าง <laughs> ทรงใหม่เลย <laughs> ผลิตมาใหม่ๆ
มันแบนกันนะแบนนั่นน่ะ
ฮะ
แบนอันแบนกาหมูหัว
กาหมู
ทงกาหมู <laughs> ทงกาหมู
อันอาหาร
กาหมูก็ย่างยังใหม่ๆเนี่ยกันหนักเนี่ย ไปสิบเบ็ดลอยน้ำเฉย
ทำไมแบนกาหมู
ของแท้
แบบเลยเนาะ เออมาหาอยู่ครับ <laughs>
มาสอนพวก
เขาก็มีจะอุ่นนะเนาะ เอออุ่น
มันอยู่ในท้องยาง
อันอุ่นเลยแต่ <laughs> สองโมงอ่ะ เมื่อไปลำพามันเมื่อบ้านนะมันเนาะ
กินข้าวลงท้องก็ยังหอม
ก็เอาไป
กินข้าวแล้วพี่น้องลงมาแช่น้ำ ว้าเย็น <laughs> กันเล่นน้ำเจ้าแปรนะเพิ่นลงน้ำบ่ได้พี่น้องเพิ่นเป็นบาด เฮาก็เลยเหรียญเพื่อเรา ว้าเย็นนี่น้ำในห้วยนี่โอ้ยสี่สิบองศาก็สร้างลงอยู่พี่เย็น
อืม
เย็นพี่น้องน้ำมันเป็นน้ำห้วยอันเด้ พากันหยอกกันเดี๋ยวจะขึ้นป่าเขากันทุกคน
เด้อดังดำเลย
โอเคเราทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอไปก่อนเด้อขอบคุณกับใจหลายๆพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะหากินยังเนาะ ห้องเนี้ยผู้ แงนน้ำ หนาจนแมวเบิดนี่หาอาบน้ำก่อนบ๊ายบาย มาในรีบอน จื้อไว้กบย่างหลายๆ